เราร้องเพลงนี้พร้อมกันนะครับ แล้วก็อาจารย์จะอธิษฐานสุดท้ายอวยพรพวกเรานะครับ แล้วก็จะจากกันในคืนนี้นะครับ ทุกคนก็มีความฝันอยู่ในชีวิต และคิดจะไป ให้ไกลให้ถึงจุดหมาย อาจมีบางครั้ง ที่ใจอาจจะท้อไป แต่ถึงอย่างไร ก็ยังอดทนก้าวเดิน แม้บางครั้งหนทางก็ดูแสนไกล และเหนื่อยเกินไป ที่ใจจะยังเข้มแข็ง แทบสิ้นเรี่ยวแรงล้มลงและเคยพลั้งไป จะมีผู้ใดเดินเคียงข้างเรา องค์พระเยซู พระองค์จะทรงช่วยเธอ รักเธอเสมอ แม้เธอจะเป็นอย่างไร จงเดินต่อไป ด้วยใจที่มอบพระองค์ จะทรงช่วยเธอ เดินผ่านไปสู่จุดหมาย ทุกคนก็มีความฝัน ทุกคนก็มี
ความฝันอยู่ในชีวิต และคิดจะไป ให้ไกลให้ถึงจุดหมาย อาจมีบางครั้งที่ใจอาจจะท้อไป แต่ถึงอย่างไร ก็ยังอดทนก้าวเดิน
แม้บางครั้งหนทางก็ดูแสนไกล และเหนื่อยเกินไป ที่ใจจะยังเข้มแข็ง แทบสิ้นเรี่ยวแรงล้มลงและเคยพลั้งไป จะมีผู้ใดเดินเคียงข้างเรา องค์พระเยซู พระองค์จะทรงช่วยเธอ รักเธอเสมอ แม้เธอจะเป็นอย่างไร จงเดินต่อไป ด้วยใจที่มอบพระองค์ จะทรงช่วยเธอ เดินผ่านไปสู่จุดหมายองค์พระเยซู องค์พระเยซู พระองค์จะทรงช่วยเธอ รักเธอเสมอ แม้เธอจะเป็นอย่างไร จงเดินต่อไป ด้วยใจที่มอบพระองค์ จะทรงช่วยเธอ เดินผ่านไปสู่จุดหมาย จะทรงช่วยเธอ เดินผ่านไปสู่จุดหมาย
พระเจ้าเราทั้งหลายโมทนาและขอบคุณพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าเราทั้งหลายทุกคนที่นี่ต่างมีความฝันอยู่ในชีวิต หลายๆครั้งก็คิดที่จะไปให้ถึงความฝัน แต่น่าเสียดายที่หลายๆครั้งเราทั้งหลายไม่เข้มแข็งพอ หลายครั้งเราทั้งหลายตั้งใจที่จะเริ่มต้นบางอย่างเพื่อให้สำเร็จในชีวิต แต่น่าเสียดายเพราะเราทั้งหลายเลิกกลางครั้ง พระบิดาเจ้าข้ามีเหตุผลมากมายที่เราทั้งหลายเลิก ขอพระเจ้าโปรดเมตตาบัดนี้ขอพระองค์สถิตอยู่กับเราทั้งหลาย พระบิดาเจ้าข้าวันนี้เราเรียนรู้จากชีวิตของโยเซฟ เราเรียนรู้จากชีวิตของเพื่อนๆของเราที่มาแบ่งปันความฝันมาแบ่งปันอนาคต ขอพระองค์โปรดเมตตาเสริมกำลังพี่น้องของเราทั้งหลายทุกคนที่นี่ความฝันที่มีเป้าหมายที่มี ขอพระองค์โปรดเมตตาอวยพระพรให้สำเร็จ พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระเจ้า มันยากไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ มันไม่ได้ราบลื่นแต่ไม่ได้หมายความว่าไปไม่ได้ พระบิดาเจ้าข้าเพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า พระองค์ทรงสัญญากับเราแล้วว่าทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าบัดนี้เราทั้งหลายขอวางใจในพระองค์ บัดนี้เราทั้งหลายพึ่งพาพระองค์ขอพระองค์โปรดเมตตาให้เราทั้งหลายเข้มแข็งมากเพียงพอที่จะอดทนกับปัญหาที่เข้ามาในชีวิต ขอพระองค์ประทานสติปัญญามากเพียงพอที่เราทั้งหลายจะแก้ไขปัญหาในชีวิตที่เข้ามา ขอบคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงรู้ว่าเราทั้งหลายมีกำลังมากแค่ไหนพระองค์ทรงรู้ว่าเราทั้งหลายจะทนกับปัญหาที่เราเจออยู่พระองค์ทรงรู้ว่าปัญหาความยุ่งยากในชีวิตเราจะสามารถแก้ไขได้เพราะท่านมีสติปัญญามากเพียงพอพระองค์ทรงรู้ พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าบัดนี้ตั้งแต่เช้าเราทั้งหลายมาร่วมมารวมตัวกันที่นี่เพื่อเรียนรู้จากชีวิตของซึ่งกันและกันและบัดนี้เราทั้งหลายจะแยกย้ายกันไปพักผ่อนหลับนอนในเคหสถานที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ขอพระองค์โปรดเมตตาให้พี่น้องข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนหลับสบายฝันดีตื่นเช้าขึ้นมาด้วยกำลังใหม่ที่สดชื่นในวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ที่เราทั้งหลายจะมานมัสการพระเจ้าตั้งแต่ช่วงเช้าและมีกิจกรรมไปถึงในช่วงกลางคืนขอพระองค์โปรดเมตตาอวยพระพรพี่น้องข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนตั้งแต่คนที่อายุมากที่สุด จนถึงคนที่อายุน้อยที่สุดจะไม่มีคนหนึ่งคนใดที่ขาดพระพรของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เราทั้งหลายหลับสบายในพระนามพระเยซูเอเมน อาเมนนะครับเชิญนั่งแป๊บหนึ่งได้ไหม